ไปซื้อเส้นขนมจีนค่ะทุกคนเป็นถุงแบบนี้มาเลยค่ะเพิ่นบอกว่าอุ่นประมาณ 3-4 นาทีนะคะ เส้นใหญ่คล้ายๆเส้นสปาเกตตี้เลยค่ะทุกคน ได้เยอะเลยค่ะ คือคล้ายๆเขาต้มแล้วนะคะต้มแล้วเราก็เอามาลวกมาอุ่นต่อจังซี่นะคะ แบบนั้นแหละ เส้นใหญ่มากแต่ Wilaiguyก็กินอยู่นะคะ Wilaiguyเป็นคนที่กินอะไรไม่พิถีพิถันมากนะคะขอให้แต่รสชาติได้ก็กิน เบิ่งจักสิว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวจักสิว่าหยังเนาะค่ะทุกคน <laughs> ดูอากาศวันนี้ค่ะทุกคน มีแดดเดี๋ยวก็ครึ้มเดี๋ยวก็แดด ลมแฮงมากๆเลยค่ะ โอ้ยปลิวเอาโซฟา Wilaiguyไป Wilaiguyก็เก็บมากปลิวอีก ลมแฮงมาก เดี๋ยวจักหน่อยก็สิมืดมาอีกแล้วค่ะ แมงลักค่ะ ต้นบักกรูดค่ะทุกคน นี่คือจังมีแมงหยังดอก ลุ่มอีกแล้วนะคะนี่ สิออกเหลืองๆอีกแล้วแต่แนมบ่เห็นดอกว่าเป็นอีหยังว่านหางจระเข้ใหญ่มากๆค่ะ อันนี้ก็ต้นมะกรูดอีกต้นนะคะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกันกับ Wilaiguy Channel นะคะ ก่อนอื่น Wilaiguyก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาติดตามนะคะไผที่เข้ามาแล้ว เข้ามารับชมหลงทางเข้ามา <laughs> ฟัง Wilaiguy Channel เว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้ชีวิตประจำวันของเจ้าของเข้ามาแล้วหลงมาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ Wilaiguyแน่เด้อค่ะ นั่นแหละค่ะมื้อนี้ Wilaiguyก็สิมาเว้าสู่กันฟัง ชีวิตต่างแดน ชีวิตเมียฝรั่ง ชนบทบ้านนอกอยู่แบบบ้านๆนะคะ Wilaiguyน่ะจะเป็นอยู่แบบบ้านๆอยู่แถวนอกชานเมืองนะคะไกลไกลจากร้านค้าก็จะมีร้านค้าน้อยๆอยู่ตรงนี้แหละค่ะทุกคนร้านค้าน้อยๆอยู่ตรงหมู่บ้าน Wilaiguyหมู่บ้าน Wilaiguyจะเป็นหมู่บ้านน้อยๆนะคะก็ย่างออกไปก็จะมีร้านค้าสะดวกบ่เว้าถึงว่าสะดวกมันก็สะดวกอยู่ค่ะ ในการใช้รถบัสเข้าไปในเมือง แต่ว่า Wilaiguyก็บ่เคยนั่งดอกค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองนั่งอยู่จักมื้อนะคะ ว่าเป็นจั่งใดแต่ลูกสาวลูกชายเนี่ยก็นั่งรถบัสไปโรงเรียน ลูกสาวก็อยู่โรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งก็สิมาเว้าสู่กันฟังเนาะเรื่องนี้ว่า เด็กน้อยที่ถูกล้อถูกแกล้งนะคะ อยู่โรงเรียนลูกสาว เป็นหมู่ลูกสาว Wilaiguy ก็บ่ได้สนิทหยังกันหลาย ลูกสาวก็บอกว่าบ่ได้สนิทหยังกันหลายดอกแม่ แต่ว่าเพิ่นก็เป็นหมู่ข้อย เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ถูกล้ออยู่โรงเรียน คือว่าเด็กน้อยจะเป็นคนที่โตใหญ่แน่เนาะค่ะ โตใหญ่ แล้วตอนนี้ก็น้ำหนักลดลงแล้ว เพราะว่าถูกล้อหลาย แต่ว่า Wilaiguy ก็บ่เคยเห็นดอกค่ะ เพิ่นก็บอกว่าแต่กี้เป็นคนที่โตใหญ่ คนก็โดนคนล้อ ล้อไปล้อมา เด็กน้อยก็บ่มีความมั่นใจ เว้าถึงว่าเด็กน้อยบางคนนี่ คือว่าเขาก็บ่มีความเข้าใจเนาะค่ะ ว่าการที่เฮาสิไปแกล้งไปล้อหมู่คนอื่นนี่ เฮ็ดให้อีกฝ่ายหนึ่งนี่ ถึงขั้น เขาเรียกว่าซึมเศร้าก็ได้ ถึงขั้นกับเสียใจหนักๆ แบบประมาณที่ว่าเห็นบ่หลายๆ ข่าวที่ออกมาจั่งซี้นะคะ นี่แหละหนึ่งกรณีหนึ่งเด็กน้อยที่ว่าถูกล้อจนบ่มีความมั่นใจ บ่อยากไปโรงเรียน แล้วทีนี้ก็มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้าย ที่เพิ่นสิไปโรงเรียน เด็กน้อยคนนี้นะคะ สิไปโรงเรียน แล้วก็หลังจากนี้ก็สิบ่ไปอีกแล้ว ก็คือเรียนอยู่ในเฮือนจั่งซี้นะคะ เรียนอยู่ในเฮือน แล้วลูกสาว Wilaiguy ก็บอกอยู่ว่า แม่ โรงเรียนนี่นะ ข้อยบ่อยากเรียนแล้ว ข้อยมีความรู้สึกว่าเด็กน้อยนิสัยบ่ค่อยดี เพิ่นว่าจั่งซี้นะ นิสัยบ่ค่อยดี ชอบล้อชอบหยัง แล้วข้อยก็บ่ค่อยมีหมู่ในโรงเรียนนี่ปานใด เพิ่นว่าจั่งซี้ ข้อยมีแต่ว่าข้อยมีน้อย ก็ประสาเด็กน้อยเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นจั่งใด แต่ว่าเพิ่นก็อยากไปเรียนโรงเรียนนำอ้ายจั่งซี้นะคะ แต่ว่าโรงเรียนกับอ้ายน่ะ จะต้องสอบเข้า ต้องเรียนเก่งจั่งซี้นะคะ จั่งสิเรียนได้ แต่อ้ายน่ะ เว้าถึงว่าอ้ายน่ะสอบเข้าน่ะ อ้ายสอบเข้าได้ อ้ายเป็นคนเด็กน้อยที่ฉลาดมาก แต่อ้ายจะบ่ค่อยสนใจเรียนปานใด นั่นแหละค่ะ ก็การสอบการหยังก็จะเป็นแบบประมาณบ่ดี แล้วก็บ่เลวร้ายมากเกินไปจั่งซี้นะคะ ก็โอเค แต่ว่าก็ขอให้แต่เพิ่นจบเนาะค่ะ สำหรับเด็กน้อย คันเพิ่นไปเรียนหนังสือให้เฮา เฮาก็สบายใจแล้วค่ะ บ่ทำปัญหาให้เฮามากมายเนาะ สำหรับตัว Wilaiguy ก็ตอนเด็กน้อยก็ใช่ว่าก็ใช่ย่อย เว้าง่ายๆ ซะ ก็ดื้อคือกัน ดื้อกว่านี้อีก ดื้อกว่าเด็กน้อยสองคนนี้อีก มาเปรียบเทียบเว้าถึงว่า โอ้ย เด็กน้อยดื้อนู่นนี่นั่น Wilaiguy กลับไป ย้อนกลับไปถึงเจ้าของตัวเองจั่งซี้นะคะ มีความรู้สึกว่า ตัวเองนี่ก็ดื้อคือกัน ก็ใช่ย่อยคือกัน ก็เลยกลับมาแนมบางเทื่อ เออ เด็กน้อยสองคนนี่เพิ่นก็บ่ค่อยได้ไปไสนะ เพิ่นก็ดื้อ ดื้อตามประสาเด็กน้อย แต่บางเทื่อเฮา Wilaiguy เหนื่อยเองจั่งซี้นะคะ เหนื่อยมันก็จะมีความหงุดหงิด ความที่ว่าเฮาเหงาบวกเข้ามานี่ ความเหงานี่อันตรายมากๆ เลยนะคะ เหงาบ่ มันก็บ่เชิงว่าเหงา เฮาก็อยู่ได้ อยู่สบายอยู่ได้ คือ Wilaiguy คุยกับลูกสาวมื้อวานนี่ เดี๋ยวเจ้าใหญ่ขึ้น เจ้าก็สิมีหมู่ไปเรื่อยๆ แหละ บ่แม่นว่าที่เจาะจงว่าเฮาสิมีหมู่อยู่แค่โรงเรียน พอเฮาใหญ่ขึ้นไปในตามระดับของ ชั้นเฮาเรียนเนาะค่ะ ขึ้นมหาลอกมหาลัย เฮาก็คือสิได้หมู่ใหม่ๆเรื่อยๆไป เดี๋ยวเฮาก็สิเจอหมู่ที่เฮาคุยนำแล้วสบายใจ นั่นแหละค่ะ หมู่ที่ให้เฮามาเป็นหมู่สนิทสนิทเลยๆ แม่ยังหายาก เว้าถึงว่าการที่เฮามีหมู่ ขอให้แต่มีหมู่ที่คุยแล้ว คุยนำกันแล้วสบายใจ อันนั้นคือสิ่งสำคัญเนาะค่ะ บ่แม่นว่ามีหมู่หลาย แต่ว่าก็ทำแต่ปัญหาให้กันอีก นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เดี๋ยวการเรียนรู้ประสบการณ์ เดี๋ยวก็สิได้เจอเอง แม่ก็เลยบอกเพิ่นจั่งซี้นะคะ ตอนนี้ก็ตั้งใจเรียนไป ไผเป็นจั่งใดก็บ่ต้องไปสนใจมากมาย Wilaiguyก็เลยว่าไปเรียน ไปเรียนก็ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีแค่นั้นแหละเนาะค่ะ นั่นแหละค่ะ Wilaiguyก็ว่าสิมาปลูกแยกแมงลักนะคะ เดี๋ยวจะพากันไปแยกแมงลัก ว่าสิไปแยกแมงลักในกรีนเฮาส์ อุ่นๆแน่ แต่ลมก็แฮงแฮงค่ะ ลมแฮงมาก ได้ยินแต่เสียงกรีนเฮาส์ตุ้ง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 จั่งซี้นะคะ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยว Wilaiguyจะพาทุกคนไปแยกแมงลักกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ